ความรักของมนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์ เรามักจะคาดหวังกับความรักของคนใกล้ชิดของเรา ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา คนรักคู่ครอง พ่อแม่ ลูก เพื่อนสนิท พี่น้องของเรา คุณครู พี่เลี้ยง ไปจนถึงเจ้านายของเรา ไปจนถึงไอดอลของเรา แต่เราก็พบว่าไม่มีใครที่จะสามารถรักเราได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย คุณจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยากันที่รักกันมาเนิ่นนาน ก็สามารถที่จะฆ่ากันได้ ก็สามารถที่จะวางแผนลอบทำร้ายกันได้ สามารถที่จะโกงกินกันได้ สามารถที่จะหักหลังกันได้ คนที่เป็นสามีภรรยาของเรา มีความใจแคบกับเรา สามารถที่จะโกหกเราได้ ทั้งๆที่เขาบอกว่าเขารักเรา คนที่เป็นพ่อหรือเป็นแม่ สามารถที่จะโยนทิ้งลูกไว้ข้างถนนได้ กล้าที่จะโยนหนี้สินที่มันทิ่มแทงทุกข์ทรมานตัวเองนั้นให้กับคนเป็นลูกได้ คนเป็นพ่อเป็นแม่นั้นกล้าที่จะบังคับความต้องการของลูก เพื่อให้ลูกนั้นสามารถที่จะทำตามความต้องการของตัวเองได้ เราจะเห็นในสังคมทุกวันนี้ คนที่เป็นแม่ทำแท้งฆ่าลูกในไส้ตัวเองโดยไม่รู้สึกผิดอะไร หรือเอาลูกไปทิ้งไว้ในกองขยะ หรือฆ่าลูกทำแท้งทั้งทั้งที่ลูกนั้นยังไม่ได้เป็นเบบีเลย ยังไม่ได้เกิดมาตัวเล็กๆเลย ลูกที่เป็นเนื้อเลือดของเขา ลูกที่ออกมาจากสายเลือดของเขา ที่ออกมาจากร่างกายของเขา เขายอมที่จะเจ็บปวด เขายอมที่จะทำเรื่องน่าหวาดเสียว เพื่อที่จะทำลายคนคนหนึ่งที่เขาคิดว่าเป็นผลดีกับตัวเขา เพื่อนสนิทโกงกินกัน พี่น้องทะเลาะกันเกลียดกัน เพราะเรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สิน เรื่องคำพูด เพื่อนสนิทลอบฆ่าลอบทำร้ายกัน นินทากันลับหลัง คุณจะเห็นได้ว่ามนุษย์เรามีความเห็นแก่ตัว ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหน สถานะที่เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นพี่ เป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นคู่สามีภรรยา เรามีความเห็นแก่ตัว เรามีความกลัวที่เรานั้นจะเดือดร้อนมากกว่าคนอื่น เราจึงยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เรานั้นมีชีวิตรอดและเหนือกว่าคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นไม่มีความรักใดในมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ เราจะทำบาป เราจะทำสิ่งไม่ดีกับคนรักของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าไม่ใช่สภาวะทางร่างกาย ก็เป็นสภาวะทางจิตใจ เป็นสภาวะทางความคิดที่เรา นั้นพยายามที่จะทำให้ความคิดของเขานั้นมีเรื่องลบๆเพราะคำพูดของเราได้เพราะมนุษย์ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความบาปมนุษย์ทำบาปโดยไม่จำเป็นต้องสอนเรารู้ว่าการที่โกหกนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่เราก็เลือกที่จะโกหกเรารู้ว่าการที่ลักเล็กขโมยน้อยเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมแต่เราก็เลือกที่จะทำ เราทำบาปมาตั้งตั้งแต่เด็กเรามีนิสัยก้าวร้าวได้โดยไม่ต้องสอน เราพูดจาไม่เพราะมีความหยาบคายมีอารมณ์รุนแรงมีอารมณ์ร้อนมีอารมณ์อิจฉาริษยามีความแค้นมีความ อยากอวดตัวอยากข่มคนอื่นอยากรู้สึกเหนือกว่าคนอื่น มีใจกำหนัดต่อเพศตรงข้ามมีหัวใจที่ไม่บริสุทธิ์ต่อคนอื่นเราไม่สามารถที่จะควบคุมความบาปที่ติดฝังอยู่กับเราได้ตั้งแต่เราเกิด เพราะความบาปครั้งแรกได้ตกทอดมาสู่เราตั้งแต่มนุษย์คนแรกของโลก ตั้งแต่ปฐมกาลที่สร้างโลกนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นความบาปจากมนุษย์คู่แรกสามารถที่จะตกทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเขาได้ คุณจะเห็นได้ว่าเราเคยได้ยินคำว่า เวรกรรมที่บรรพบุรุษของเรานั้นได้ทำเอาไว้นั่นก็หมายความว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป โดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเรามีสายเลือดแห่งความบาปเรามีพันธุกรรมที่ไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของเราได้ก่อกรรมอะไรไว้บ้างบรรพบุรุษของเราได้ทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นความบาปนั้นอะไรไว้บ้างและบาปมันมีโทษของตัวมันเองไม่ว่าจะเป็นความบาปหรือโทษของมันสามารถที่จะตกทอดรุ่นสู่รุ่นได้มนุษย์เราไม่สามารถเอาชนะ ความบาปและโทษของมันด้วยตัวเองได้เราไม่สามารถที่จะอยู่เหนือความบาปได้เพราะความบาปนั้นมีฤทธานุภาพที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ เพราะว่าเรายังมีเนื้อหนังอยู่ค่ะเรายังมีความหิวเรายังมีความกระหายเรายังมีอารมณ์ที่อารมณ์ร้อนไม่ว่าเราจะ ห่มผ้าสีอะไรเราก็ยังมีอารมณ์ที่อิจฉาริษยา ไม่ว่าเราจะเคร่งปฏิบัติศาสนาขนาดไหนแต่เรายังมีอารมณ์ร้อนเรายังมีใจกำหนัดเรายังมีความคิดที่ไม่ดีต่อผู้อื่นเราไม่สามารถที่จะควบคุมให้เรานั้นสามารถที่จะบริสุทธิ์ได้ตลอดเวลา หัวใจเรานั้นยังมีความอยากยังมีกิเลสเราไม่สามารถที่จะเอาชนะความบาปของเราได้เราไม่สามารถที่จะควบคุมความโลภของเราได้เราไม่สามารถที่จะควบคุมใจกำหนัดของเราได้ด้วยตัวเองนอกจากการที่เราพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และสร้างมนุษย์ผู้ที่รู้เกณฑ์มาตรฐานของมนุษย์ดีที่สุดเพราะพระองค์เป็นคนที่สร้างมนุษย์ จูนยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ สมมุติว่าจูนประดิษฐ์สิ่งของชิ้นหนึ่งขึ้นมา โดยที่ไม่มีใครทราบเลยว่าจูนมีจุดประสงค์อะไรในการสร้างวัตถุชิ้นนี้ ไม่มีใครรู้เลยว่าการประดิษฐ์สิ่งของที่จูนประดิษฐ์ชิ้นนี้จูนสร้างมาเพื่ออะไร นอกจากการที่เขานั้นมาสอบถามจูน ว่าจูนสร้างสิ่งประดิษฐ์นี้ด้วยอะไร ด้วยวัสดุอะไร สร้างมาเพื่อจุดประสงค์อะไร แล้วใช้เวลากี่วันในการสร้าง คนที่รู้ดีที่สุดคือผู้ที่สร้าง เพราะฉะนั้นคนที่รู้ดีที่สุดในการสร้างมนุษย์และมาตรฐานของมนุษย์นั่นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถที่จะคาดหวังความรักที่สมบูรณ์จากมนุษย์สักคนได้เลย แม้กระทั่งลูกที่เราเลี้ยงมากับมือ ที่เขาออกมาจากร่างกายของเรา ที่เขาได้รับการเลี้ยงดูบ่มเพาะอย่างดีจากเรา หรือไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาที่บอกว่ารักกันสุดหัวใจสุดชีวิตและจะรักเราตลอดไป เราไม่สามารถที่จะหาความรักที่สมบูรณ์แบบแบบนี้กับมนุษย์สักคนได้เลย แต่หากเราแสวงหาความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักนิรันดร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และพระเจ้ารู้จักความรักดีที่สุด พระเจ้าทรงรู้ว่าความรักคืออะไร และการไม่รักคืออะไร พระเจ้าทรงรักคุณ และพระเจ้าทรงรักคุณก่อนที่คุณจะรักตัวเอง ในหนังสือโรมบทที่ห้าข้อที่แปดได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น ขณะที่เราจำเป็นจะต้องรับเอาโทษของบาป ไม่ว่าจะเป็นเวรกรรมของเราที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำสาปแช่ง ไม่ว่าจะเป็นโทษความบาปของบรรพบุรุษของเรา ไม่ว่าจะกี่รุ่นต่อกี่รุ่น พระเจ้าทรงส่งพระเยซูคริสต์มาเพื่อตายไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน ให้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์ เราไม่จำเป็นต้องรับเวรกรรมอีกแล้ว เราไม่จำเป็นต้องรับโทษของความบาปอีกแล้ว โดยการที่เรารับเอาพระคุณของพระเจ้าใส่เข้ามาในชีวิตแทน พระเจ้าทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์มากกว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป เราไม่สามารถที่จะลบล้างบาปของตัวเองได้ แล้วเราไม่สามารถที่จะให้มนุษย์คนไหนมาลบล้างความผิดบาปของเราได้ เพราะมนุษย์ทุกคนไม่บริสุทธิ์ มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป ไม่ว่าเราจะทำดีมากแค่ไหนไม่ว่าเราจะมีบำเหน็จมากแค่ไหนเราไม่สามารถที่จะลบล้างความผิดบาปให้กันและกันได้เพราะว่าเราไม่ได้บริสุทธิ์มากพอที่จะลบล้างความผิดบาปของตัวเองได้และเราก็ไม่สามารถลบล้างความผิดบาปของเพื่อนมนุษย์ลูกของเราสามีและภรรยาของเราได้หนังสือโรมบทที่ห้าข้อที่สิบสามยังกล่าวอีกว่าความจริงบาปได้มีอยู่ในโลกแล้วก่อนที่จะมีธรรมบัญญัติ แต่ ที่ใดไม่มีธรรมบัญญัติก็ถือว่าไม่มีบาป ธรรมบัญญัติหมายถึงกฎข้อห้ามหรือการเตือนไม่ให้เราทำบางสิ่งบางอย่าง กฎเกณฑ์มาตรฐานที่มนุษย์ตั้งขึ้นมาในหนังสือโรมบทที่ห้าข้อที่สิบสาม ได้กล่าวไว้ว่าความจริงบาปได้มีอยู่บนโลกนี้แล้วถ้าไม่มีบาปก็ไม่มีธรรมบัญญัติ แต่การที่เรามีธรรมบัญญัติอยู่บนโลกใบนี้ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเราก็รู้ถึงธรรมบัญญัตินี้แล้วแสดงว่าบนโลกนี้มีความบาปอยู่จริง มนุษย์เป็นคนบาปจริงๆแต่มนุษย์จำเป็นจะต้องเรียนรู้สิ่งใดที่ห้ามสิ่งใดที่ควรและสิ่งใดที่ไม่ควร แต่ถึงอย่างนั้นธรรมบัญญัติก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความผิดบาปของบรรพบุรุษเราได้ธรรมบัญญัติสามารถที่จะชี้นำแนวทางในข้อห้ามได้แต่ไม่สามารถเป็นพระคุณที่จะสามารถลบล้างความผิดบาปของมนุษย์ได้เว้นแต่ว่ามนุษย์จะรับเอาพระคุณที่พระเจ้านั้นส่งเครื่องบูชาลบล้างบาปให้เรานั่นคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ซึ่งบริสุทธิ์และพระองค์ทรงมาเป็นมนุษย์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระองค์ทรงลงมาไถ่เราจากความบาปทั้งหมดมันจะง่ายกว่าไหมคะพี่น้องถ้าพี่น้อง จำเป็นจะต้องชดใช้ เวรกรรมของพี่น้อง ชาติต่อชาติภพต่อภพ ไปเรื่อยๆจนไม่มีจุดหมายปลายทาง แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเรารับเอาพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้านั้นมอบพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นของขวัญให้พี่น้องที่พี่น้องไม่จำเป็นต้องเอาเจ้ากรรมนายเวรอีกแล้วพี่น้องไม่ต้องเอาเวรกรรมอีกแล้วพี่น้องไม่เอาความผิดบาปของบรรพบุรุษตั้งแต่รุ่นไหนต่อรุ่นไหนเข้ามาใส่ในชีวิตของพี่น้องแต่ตอนนี้พี่น้องเป็นไทแล้วพี่น้องมีอิสรภาพที่จะไม่ถูกความบาปนั้นครอบงำพี่น้องที่พี่น้องนั้นจะไม่ถูกโทษของความบาปนั้น จองจำพี่น้อง เกาะแข้งเกาะขาพี่น้องแล้วตามไล่ล่าให้ชีวิตของพี่น้องนั้นตกอับและเต็มไปด้วยคำสาปแช่งส่วนใหญ่ที่เราเห็นแล้วเราไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นโทษของความบาปจากบรรพบุรุษของเรารุ่นสู่รุ่นรุ่นต่อรุ่นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอพระเจ้าคำสาปแช่งจะหายไปเรากลับไปคืนดีกับพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์เรากลับไปคืนดีกับพระผู้สร้างของเราเรากลับไปคืนดีแล้วไปเรียนรู้มาตรฐานที่พระองค์นั้นได้บอกให้กับมนุษย์ การคืนดีนั้นจะสามารถที่จะลบล้างความผิดบาปได้ การคืนดีนั้นจะสามารถที่จะทำให้เรากลับไปคืนดีกับพระเจ้า และไม่รับเอาคำสาปแช่ง ไม่รับเอาเวรกรรม ไม่รับเอาโทษของความบาป แต่เราจะมีชัยชนะต่อความบาปโดยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อคุณรับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ชีวิตคุณจะเกิดผล จะเกิดการอัศจรรย์มากยิ่งขึ้น ชีวิตที่เคยไปไม่รุ่งในเรื่องบางเรื่อง ก็จะกลับตาลปัตร ความรักที่เคยล้มเหลวมาตลอด ก็จะกลับตาลปัตร การไม่เข้าใจกันในครอบครัว ก็จะกลับมารักกัน ก็จะกลับมาเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ทัศนคติที่ไม่ดีก็จะค่อยๆหายไป สำหรับใครที่ได้ฟังคลิปนี้นี่คือการทรงเรียกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไป อยากจะมีการเกิดผลในชีวิตจริงๆคุณหนุนใจให้พี่น้องที่ได้ฟังคลิปนี้เปิดใจนะคะ ให้อธิษฐานที่จะต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าตามจูนทีละประโยคนะคะ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกเคยทำผิด ลูกเคยทำสิ่งที่ไม่ดี ลูกขอต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และลูกเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ทรงไถ่ความผิดบาปของลูกออกทั้งหมด รวมทั้งความสาปแช่ง เจ้ากรรมนายเวร ต่อแต่นี้ไป ลูกไม่ขอเอาเวรกรรมอีกต่อไป ขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทรงชำระความบาปทั้งหมดในชีวิตของลูก ออกไป ลูกเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้า จะสามารถนำทางชีวิตของลูก ให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วเกิดผลที่ดีได้ ลูกขอต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์มาเป็นที่พึ่งของลูก มาเป็นพระผู้ช่วยของลูก ตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนสำหรับใครที่อธิษฐานว่าตามให้ทุกคนทัก inbox page มานะคะ เราจะมีการพูดคุยกับคุณหนุนใจคุณ เพื่อให้คุณนั้นได้รู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนและนำชีวิตของคุณให้มีแต่สูงขึ้นทางเดียวนะคะ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ